ทุกๆ ครั้งที่มีบททดสอบเข้ามาในชีวิต สิ่งที่จะทำให้เกิดเป็นผลบุญได้คือความอดทน และความอดทนนั้นจะได้มาซึ่งการได้อยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ทรงรู้ อัลลอฮ์ทรงเห็น อัลลอฮ์ทรงได้ยิน พระองค์ทรงอยู่ใกล้เรา ได้ยินแม้กระทั่งสิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวใจ แค่เราคิดในสิ่งที่ดี อัลลอฮ์ได้บัญชาให้มาเลาอิกะฮ์จดบันทึกเป็นหนึ่งความดีแล้วนะครับ แล้วพอเราลงมือทำตามความคิดนั้น อัลลอฮ์ก็ทรงเมตตาให้เราได้รับการบันทึกอีกหนึ่งความดี การที่เราเจ็บปวดท่ามกลางการรู้ว่าอัลลอฮ์นั้นทรงรู้เนี่ยทำให้หัวใจของเราเนี่ยคลาย เมื่ออัลลอฮ์ทรงรู้แล้วอ่ะเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วคุณผู้ชม เพราะความอดทนของเรานั้นจะได้นำมาซึ่งการได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์และได้รับการเพิ่มผลบุญ เรากำลังบรรลุเป้าหมายของการมีชีวิตแล้วนะ เป้าหมายในการมีชีวิตของเราคือการได้สะสมผลบุญ และการอดทนของเรานั้นจะได้มาซึ่งการอภัยโทษ และได้รับการเพิ่มพูนผลบุญ เรายิ่งอายุมากขึ้น คล้ายกับเราเนี่ยอดทนได้มากขึ้น หลายๆ เรื่องที่เราเคยอดทนกับสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ อดทนกับคำพูดแบบนั้นไม่ได้ อดทนกับการแสดงออกแบบนั้นจากคนอื่นไม่ได้เนี่ยเราค่อยๆเข้าใจมนุษย์มากขึ้น แล้วเราก็มองเห็นเหตุผล มองเห็นถึงที่มาที่ไปของอากัปกิริยาของคนที่อยู่รอบตัว จนในที่สุดน่ะเราไม่เก็บกับสิ่งเหล่านั้น เอามาใส่ไว้ในใจ ตั้งเจตนาในการอภัยให้กับคนทุกคนที่ได้อธรรมต่อเราเนี่ย เหมือนกับเราได้ปลดพันธนาการ เราได้เมตตา เราได้อภัย แล้วเราก็อดทน แล้วเราก็ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดนั้นเลย